ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ชัยภูมินะครับ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.นะครับในประเด็นในเรื่องของการเพิ่มโอกาสลดความเหลื่อมล้ำความเท่าเทียมทางการศึกษาโดยเฉพาะโครงการพาน้องกลับมาเรียนครับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิมีจุดเน้นนโยบายในเรื่องนี้อย่างจริงจังครับโดยในระบบ DMC ของเรานั้นมีนักเรียน ที่ หลุดออกกลางคันนะครับโชว์ในระบบจำนวน 4 คนครับ วันนี้เราลงที่โรงเรียนหนองบัวระเววิทยาคารนะครับเป็นโรงเรียนในสังกัดสพม.ชัยภูมิเป็น1ใน 4 ของนักเรียนที่โชว์ในระบบ DMC ครับนักเรียนคนนี้นะครับได้รับผลกระทบก็คือ นักเรียนประสบอุบัติเหตุครับ ได้รับ มีอาการสาหัส ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการบำบัดรักษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับได้แต่งตั้งคณะกรรมการนะครับออกพื้นที่เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือร่วมกัน นะครับหาแนวทางในการช่วยเหลือแล้วลงพื้นที่มาพบกับครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ เพื่อประเมินความพร้อม ในเรื่องของ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เมื่อประเมินความพร้อมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียน หาแนวทางให้นักเรียนได้จบการศึกษาภาคบังคับตามบริบทของโรงเรียนโดยให้ครูที่ปรึกษาและ ครูในโรงเรียนนั้นนะครับ ให้ใบงานตามแผนการเรียนรู้แบบ IEP นะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้รับการช่วยเหลือแล้วก็จบการศึกษาภาคบังคับตามนโยบาย
อ๋อ น้องไปโรงเรียนวันที่15 สิงหาน้องก็ถูกรถชน4:10อะค่ะ กลับมาจากโรงเรียน ทีนี้น้องก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเข้าห้อง ICU ปลอดเชื้อ อยู่เดือน 11 วันค่ะ กลับมาบ้านก็ได้2 วันน้ำท่วมก็เอากลับไปโรงพยาบาลหนองบัวระเวอีกค่ะ ก็ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวระเวอีกก็ เกือบ3 อาทิตย์ ถึงได้กลับไปรักษาที่ชัยภูมิอีกทีหนึ่งหมอบอกว่าน้องขาดออกซิเจนเลี้ยงสมอง
ค่ะก็ มีการช่วยเหลือกับจากทางโรงเรียนระเววิทยาคารนะคะ แล้วก็มีหน่วยงานของ ศูนย์คุณพุ่มค่ะ เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ทำมาเยี่ยมมาเยียนนะคะ แล้วก็ ทำให้ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ดีขึ้นค่ะ มีร่างกายดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ ขั้นตอนการดูแลก็คือใส่เสื้อผ้าเองได้บ้าง ผิดบ้าง อาบน้ำเองได้บ้าง แต่ก็ยังให้คุณตาช่วยดูแลอยู่
แล้วเรื่องกินข้าวนี้เขาก็ ช้ากินได้ทั้งหกทั้งกินได้แหละเนาะแต่ทีนี้แม่ คือแม่นี้ก็ต้องไปทำอย่างอื่นบ้างแม่ก็รีบป้อนเอาเองไม่คือไม่ค่อยอยากให้เขากินเท่าไหร่นอกจากเวลาเราจะไม่ได้ไปไหนนี้เราก็ปล่อยแล้วก็นั่งดูเวลาเดินนี้น้องก็เดี๋ยวนี้เขาอยากฝึกเดินเองเขาอยากพัฒนาของเขาเอง
สวัสดีครับผมนพดลฐานสินเพิ่มนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวระเววิทยาคารนะครับ รอง กลุ่มบริหารทั่วไปนะครับในเรื่องของ หลังจากเกิดเหตุนะครับของเด็กชายธีรพัฒน์นะครับทาง โรงเรียนก็ได้นำทำตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับก็คือให้ครูที่ปรึกษา ช่วยดำเนินการให้คำปรึกษาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับแล้วก็ ในส่วนของเรื่องของ การให้ ช่วยเหลือคำปรึกษาในเรื่องของการดูแลเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเนื่องจาก นักเรียนยังไม่พร้อมที่จะไปเรียนตามปกติกับเพื่อนๆในโรงเรียนได้นะครับทางโรงเรียนก็จะให้ช่วยเรื่องของใบงานนะครับ ส่วน ของ ถ้าน้องทีนะครับได้เข้าสู่นักเรียน ปกติแล้วนะครับทางโรงเรียนก็จะดำเนินการ ไปขอความอนุเคราะห์และก็ประสานงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับเข้ามาดูแลในส่วนนี้แล้วก็รายงาน ต้นสังกัดเป็นประจำนะครับ
จากการที่เด็กชายธีรวัฒน์เกษดานะคะ ได้ประสบอุบัติเหตุตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ ซึ่งในตอนแรกที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็เขาก็มีอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ เนื่องจากว่ามีภาวะเลือดออกในสมองค่ะ คุณหมอก็ได้ทำการผ่าตัดสมอง ซึ่งหลังจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยค่ะ ส่งผลทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีภาวะของการเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แต่ว่าพอ เขาได้รับการกายภาพบำบัดนะคะ ร่างกายเขาก็ค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมานะคะ จนทุกวันนี้เขาก็สามารถที่จะหยิบอาหารรับประทานเองได้ ฝึกเดินนะคะ มีการส่งเสียงตอบโต้กับ คนที่พูดด้วยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพจิตเนาะ มีภาวะทางด้านจิตใจที่ดีขึ้นค่ะ มีอารมณ์ที่ถ้าจากที่จะสัมผัสก็คือเขาก็ค่อนข้างอารมณ์ดีค่ะ
ก็ คือตอนนี้ค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายภายในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก็คือแม่ก็ทำงานไม่พอใช้อะค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นพวกการซื้อน้ำดื่มอาหารการกินอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็การดูแล ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับมีกองทุนพัฒนาการศึกษานะครับมอบให้กับนักเรียนนะครับในกรณีเสียชีวิตหรือประสบอุบัติเหตุวันนี้นะครับกองทุนของเรานะครับโดย สำนักงานเขตพื้นที่และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับได้มอบการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นจำนวนเงิน 3,000 บาทครับท่านครับ